ยไม่ สวัสดีครับที่รัก บาย อยากจีบเสื้อเหลืองต้องทำไง
ทำใจค่ะพี่
ทำไมคุณดูสวยจังครับ คุณค่ะชอบเธอโย
ทำใจ แต่เหนื่อยแล้วอะ
คนหลังก็ปลดกระดุมเปล่า
พี่ให้อะไรก่อน
เราจะมีสองหน้าที่นะคะคือคนนี้เขาจะเต้นส่วนเราจะอ่านเมนนะทุกคน เราจะเป็นแผนกอ่านเมนนะคะส่วนคนนี้แผนกเต้น นะพี่
แผนกเต้น
นี่คือแผนกเต้นนะคะนี่แผนกอ่านเมน
อยากช็อปแต่รอลดต้องลาซาด้า55ดิวเด็ดบนเลขเบิ้ลทั้งดิวลดแรง
อยากดูต้องเปย์
โซดาอย่าดู พี่ก็สวยน้องก็น่ารัก
มันกินแน่นอนอยู่แล้วนะ
ก็พี่น้องท้องเดียวกันมันก็แน่นอนอยู่แล้วนะ ขอโทษหลงเข้ามา อยากลั่นเลย คนที่ยืนปากหน้ากัด หน้าจูบสุดๆจูบให้กล้องหน่อย อะไรวะ เสื้อเหลืองจูบให้กล้องหน่อย เสื้อเหลืองขี้อายจัง น่ารัก
จับจมูก
ไม่
คนไหมอ่ะ
ไปอยู่ฝั่งนั้นไปอยู่ฝั่งนี้ วะ
เอลดีครับอย่างอื่นก็ดีนะพี่อุ้ยหนูเมื่อยแล้วอ่ะ ไม่ไปไหนวะ ขอบคุณค่ะ
เปลี่ยนคนเต้น
ไป
เราบอกแล้วเราเป็นแผนกอ่านเมนนะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เพื่อนเหนื่อยแล้ว เสื้อเหลืองเข้ากล้องหน่อยน่ารักขอบคุณค่ะ หนูเข้ามาแล้วออกไม่ได้เลย เอวเด้งหน่อย
<laughs>
ปัวปังไปเลย
ปังแง่แง่เลย
เด้งตัวเด็กที่ตกตัว
ปังไม่ไหว
ปังอย่างเงี้ยปังอย่างเงี้ยปังอย่างเงี้ยเลย ปะปะปะ อยากเสร็จอีกรอบแล้ว เสื้อเหลืองขอช่องทางติดตามหน่อย เราขี้อายดิทุกคน เสื้อเหลืองไม่มีเอว ก็คงงั้นแหละก็ต้องเอาอะไรมาแลกนะทุกคน ส่งของขวัญมาสิ น่ารักทั้งคู่ขอบคุณค่ะ
เหนื่อยแล้วอ่ะ ไม่มีหนูไม่มีกำลังใจแล้วหนูเหนื่อย
ไม่มีกำลังใจในการเต้น เราตัวอย่างแน่น ขอกัดทีสิชัดเจนจะหมดตัวแล้ว น่ารักมาก มีกลุ่มลับมะ
ขอความคิดด้วยเหรอ เอาไป รีบรีบรีบ รีบไปนะ อันนี้เหรอ
อ่านไม่ทันแล้ว
ก้นเด้งมากใช่พี่มันเด้งมากถูก
คุณครูเขาแบบว่าแคปไป เอ้ยบันทึกตอนเลยเนี่ยบันทึกตัดวิดีโอ คนเด้งมาก เสื้อขาวปากมาใกล้ ละนิดดิอะไรวะ ก้นใหญ่จัง